สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ นี่เราจะทำขนมที่ทำกันง่ายๆเลยนะคะ คือสังขยาฟักทองค่ะ เราจะใช้ไข่ไก่ เกลือหนึ่งช้อนชา เราจะใช้ใบเตยขยำให้เกิดฟองเลยนะคะ ใบเตยจะดับกลิ่นคาวของไข่ไก่ได้ค่ะ ส่วนที่เหลือนิดหน่อยเราเทใส่ถ้วยนึ่งพร้อมกันได้เลยค่ะ นำไปนึ่งในน้ำที่เดือดแล้วนะคะ นึ่งประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ นาที ใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ สังขยาสุกพอดีค่ะ เราจะพักให้อุ่นๆก่อนแล้วนำไปใส่ตู้เย็นนะคะ เนื้อสังขยาเซ็ตตัวดีแล้วเรานำมาผ่ากันค่ะ จะได้สังขยาฟักทองที่อร่อยๆเลยค่ะ สูตรนี้ทำไม่ยากนะคะ เพื่อนๆลองทำกันดูค่ะ หากเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมีเมนูใหม่ๆมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ สำหรับ